บอกไว้ก่อนเลยครับ วิดีโอบล็อกตอนนี้ไม่ได้สอนวิธีการทำธุรกิจ วิดีโอบล็อกตอนนี้ไม่ได้สอนวิธีในการทำ CRM วิดีโอบล็อกในตอนนี้ไม่ได้สอนให้คุณปฏิบัติกับลูกค้าอะไรอย่างไร มันเป็นเพียงแค่การตกผลึกที่เกิดขึ้นระหว่างผมกับน้องคนสนิทคนหนึ่งที่เรารู้จักกันมาตั้งแต่สมัยที่เขาเรียนมหาวิทยาลัย คือล่าสุดเนี่ยครับ ผมได้มีโอกาสไปทำงานร่วมกับเขามาเราก็เอาของของเราเนี่ยไปช่วยไปผสมกับเขา แล้วเราก็มีเวลาครับมานั่งกินกาแฟกันนู่นนี่นั่น เขาก็เล่าให้ฟังครับว่าเขาขยับขึ้นมาถึงตรงนี้ได้อย่างไร แล้วก็ใช้เงินทุนจากที่ไหน ซึ่งอันนั้นเนี่ยเราจะละเอาไว้ในฐานที่เข้าใจ แต่สิ่งที่น่าสนใจครับก็คือเขามาระบายให้ผมฟังเกี่ยวกับเรื่องของลูกค้า เขาก็เล่าให้ฟังครับว่าการหาลูกค้าเนี่ยมันยากมาก เขาลงโฆษณาใน Facebook ก็มีคนมาลงแข่ง keyword ที่ใช้เนี่ยเดี๋ยวนี้ค่าประมูลมันก็สูงขึ้น แล้วก็ลูกค้าแต่ละรายที่เข้ามาเนี่ย มันเหนื่อยมากเลยกว่าที่จะ retain เอาไว้ได้แต่ละราย แล้วก็แต่ละครั้งเนี่ยถึงแม้ว่าจะได้งานก็ถูกต่อราคาเละเทะไปหมด และพอใช้งานกันเสร็จใช้บริการกันเสร็จปุ๊บ เขาก็หายไปไม่วนกลับมาใช้ซ้ำแม้ว่าตัวเขาจะมีงานอยู่ต่อเนื่องทุกเดือน ในช่วงเวลานั้นเนี่ยครับผมก็นึกขึ้นมาก็จริง เราเนี่ยมีวิธีในการจัดหมวดหมู่ลูกค้าอยู่ ตัวผมเองเนี่ยครับรวมไปจนถึงเจ้าของธุรกิจไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมใดก็ตามสเกลใหญ่หรือว่าเล็กขนาดไหนก็ตาม เขาจะมีวิธีในการจัดหมวดหมู่ของลูกค้าอยู่ ซึ่งหมวดหมู่ในที่นี้เนี่ยครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเก็บไว้เป็นความลับเป็นข้อมูลภายใน อย่างน้อยๆครับอยู่ในหัวของเจ้าของ อย่างมากครับอยู่ในคู่มือฝึกพนักงานขาย หรืออาจจะมากที่สุดเลยครับกลายเป็นวัฒนธรรมองค์กรที่ฝังลึกลงไปแล้วการแบ่งประเภทของลูกค้าในที่นี้ไม่ใช่การแบ่งตามอายุ การศึกษาเพศอาชีพหรือว่าเป็นผู้นำเสนอหรือเป็นผู้แทนระดับองค์กรรัฐบาลเอกชนมูลนิธิเราไม่ได้คุยกันอย่างนั้นครับ เราจะคุยในมุมมองที่ว่าลูกค้าใด จัดอยู่ในหมวดหมู่ไหนและแต่ละหมวดหมู่เนี่ยเราจะให้ความสำคัญกับเขามากเท่าไหร่ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยครับ ผมก็บอกไปว่าผมมีอยู่สี่หมวดหมู่ ลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยครับเป็นลูกค้าที่คำนึงถึงความคุ้มค่าเป็นสำคัญ เขาอาจจะศึกษาอะไรมาบ้างแต่เขาก็ศึกษาไม่หมดแต่เขาก็พยายามที่จะรับฟัง และเขาก็จะต่อราคาไม่ว่าเราจะให้ราคาดีขนาดไหนเขาก็จะต่อราคา ลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยครับเราอย่าไปคาดหวังว่าตัวเขาเนี่ยจะทำงานแบบมืออาชีพคือถ้ามีมันก็ดีครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีก็เป็นเรื่องปกติ ลูกค้ากลุ่มนี้ เวลาที่ขอใบเสนอราคาไปผมจะชอบบอกครับว่า ให้ส่งไปเป็นรายสุดท้ายหรือว่าเกือบสุดท้าย หรือส่งในระยะที่ว่าเขาต้องโทรศัพท์มาตามเยอะๆแล้วค่อยส่ง นั่นเป็นเพราะว่าลูกค้ากลุ่มนี้ต้องการความคุ้มค่าสูงสุด การส่งเข้าไปรายแรกทำให้เรากลายเป็นตัวอ้างอิง และจะทำให้เราเสียเปรียบเสมอ ลูกค้ากลุ่มนี้ครับ มักที่จะเอาใบเสนอราคาของคู่ค้าที่เสนอราคามาก่อนหน้า มาโยนให้เราดูและบอกว่าอยากได้แบบนี้ทำราคาให้ต่ำลงหน่อย ลูกค้ากลุ่มนี้เช่นเดียวกันครับ อาจจะดูเหมือนกับว่าเขางก แต่เขาไม่ได้งกครับ บางคนแต่งตัวดี ขับรถหรู สวยงาม บ้านใหญ่โตมโหฬาร ลูกเรียนเอกชน นานาชาติอย่างดี แค่ว่าเขารู้ดีว่าเขาต้องการสิ่งที่เขาอยากได้ ในเงินที่น้อยที่สุด หรือจ่ายน้อยที่สุดเพื่อความคุ้มค่าสูงสุดนั่นเอง แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับ ลูกค้ากลุ่มนี้ไม่ได้แย่เสียทีเดียว ฐานลูกค้าปัจจุบันของโตติงต๊อง Audio Event and Communication ประกอบด้วยลูกค้ากลุ่มนี้เยอะที่สุดแล้วครับ ในหนึ่งวันเนี่ยผมจะได้รับการติดต่อให้ส่งใบเสนอราคา รวมไปจนถึงถามราคาถามคิวอย่างน้อยๆครับ วันละ สามถึงสี่ ครั้งจากลูกค้ากลุ่มนี้เสมอ ทำงานด้วยกันได้ทำครับ ถ้าเกิดว่า price เนี่ยมันไม่ได้ มันก็เจรจากันถ้าไม่ไหวก็ไม่ทำ แต่ข้อดีของลูกค้ากลุ่มนี้ครับก็คือเมื่อเราเจรจากันเสร็จ ถ้าทั้งสองฝ่ายยอมรับข้อตกลงซึ่งกันและกัน การทำงานเนี่ยมันง่ายมากเลยครับ การทำงานเนี่ยมันจะชิลมาก ทุกคนต่างเคารพในความเป็นมืออาชีพของกันและกัน แล้วก็ถ้าเราทำในสิ่งที่เราสัญญาเอาไว้จนสำเร็จลุล่วง เขาก็จะจัดการโอนเงินให้เราจ่ายเงินเราตามกำหนดเวลาตามเงื่อนไขที่ตกลงกันอย่างไม่มีปัญหา เป็นลูกค้าที่ผมเห็นแล้วผมจะไม่อยากเข้าใกล้ เป็นกลุ่มลูกค้าที่ไม่ได้มองเรื่องเงินเป็นหลัก แต่เขามองความพึงพอใจเป็นหลัก ทีนี้เนี่ยครับหลายคนก็อาจจะบอกว่าโอ้ยการทำธุรกิจเนี่ยคุณต้องทำให้ลูกค้าพอใจเนี่ยถูกแล้ว ใช่ครับถูกต้องครับ แต่ผมไม่ได้หมายถึงพอใจจากผลลัพธ์ของงานเรา แต่มันเป็นความพอใจส่วนตัวด้วยปมอะไรสักอย่างลูกค้ากลุ่มนี้ผมจะเรียกว่า complex customer ก็คือเป็นลูกค้าที่มีความซับซ้อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางอารมณ์แล้วก็ทัศนคติ ลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยครับ เขาอาจจะศึกษามาบ้างแต่เขาจะศึกษาแค่สิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า เขาจะมองแค่ผลลัพธ์อย่างเดียว เขาจะไม่ได้สนใจอะไรมากมายนัก แล้วเขาก็จะติดต่อเข้ามา ลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยครับ ต้องมีวิธีในการเข้าหาที่ค่อนข้างพิเศษ เราจะคุยอย่างตรงไปตรงมาแบบมืออาชีพคุยกัน มักจะชวดลูกค้ากลุ่มนี้เสมอ ลูกค้ากลุ่มนี้ครับไม่ได้จ่ายเงินเยอะเป็นพิเศษ แต่ก็ไม่ได้จ่ายน้อยเป็นพิเศษ ลูกค้ากลุ่มนี้จะจ่ายในลักษณะที่เป็นราคากลางในตลาดเสมอ ลูกค้ากลุ่มนี้มีความจำเป็นที่จะต้องถูกปฏิบัติในลักษณะที่ทำให้เขารู้สึกว่าเราอยู่ต่ำกว่าเขาใน social hierarchy หรือว่าชนชั้นทางสังคม ประมาณว่าถ้าเขารู้สึกว่าเราเนี่ยเข้าหาเขา เราพี่นอกพี่เทาเขา เราประจบเขาทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นที่ยอมรับอะไรอย่างนี้ มันจะผ่านไปได้ง่ายๆ ลูกค้ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มลูกค้าที่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย วันหนึ่งอาจจะดีอีกวันหนึ่งอาจจะไม่ดีเมื่อเกิดความขัดแย้งหรือว่าเห็นต่างใดๆขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงาน หรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นกิริยาท่าทางเล็กๆน้อยๆที่เขาไปเห็นทีมงานของเราทำอยู่แค่แวบเดียว แล้วเขาก็ไม่ชอบใจ ลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยครับ เวลาที่คุยอะไรกันแล้ว ตกลงกันแล้ว ส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยเป็นอย่างที่คุยกันไว้ แล้วมันก็จะไปซวยที่หน้างาน และมันก็มักที่จะส่งผลต่อการเบิกจ่ายเงิน ถ้าเขาไม่ได้สิ่งที่เขาต้องการ เขาก็จะมีตัวประกันอยู่นั่นก็คือเงินที่เขาจะจ่ายกลับมาเพื่อซื้อสินค้าหรือบริการของเรานั่นเอง ลูกค้ากลุ่มนี้เป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมนำมาเล่าในหมวดหมู่บ่นลูกค้าใน Channel โตติงต๊อง ไม่มีกลุ่มอื่นเลยครับ มีแค่กลุ่มนี้กลุ่มเดียวเท่านั้น ซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าคุณเจอลูกค้ากลุ่มนี้ คงไม่มีใครอยากที่จะได้ แต่มันดูยากมากมายครับ ลูกค้ากลุ่มนี้ตอนที่คุยกันปกติดีเนี่ย ผมบอกคุณเลยว่ามันยากที่จะแยกแยะและจัดหมวดหมู่เขา ยิ่งคุยกันครั้งแรกเจอกันครั้งแรกเนี่ย แทบที่จะไม่รู้เลย แต่เมื่อไหร่ก็ตามอย่างที่บอกแหละ ถ้ามันคอนฟ lict ขึ้นมาหนึ่งที เมื่อนั้นเราก็จะรู้เองว่าลูกค้าเราเนี่ยอยู่กลุ่มนี้ไหม กูจะซวยหรือไม่ ผมบอกเลยว่าเป็นกลุ่มที่ผมอยากได้มากที่สุด ผมตั้งชื่อเลยครับ เป็นลูกค้าที่ sophisticate customer ก็คือ sophisticate แปลว่าลูกค้าที่เตรียมตัวมาดี เขาเตรียมตัวมาดีเขาหาข้อมูลมา บางทีเนี่ยครับเขามาติดต่อขอเช่าไมโครโฟนของผม เขาขอหน้าตาขอดูนู่นขอดูนี่ดูจากในหน้าเว็บผม แล้วก็ไปหาใน Google เอารูปที่ผมถ่ายเนี่ยไปเช็คผ่าน เอ ไอ อะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็ดูเลยว่าอุปกรณ์ที่ผมใช้ชิ้นนี้เนี่ยราคาซื้อต่อชุดเท่าไหร่ แล้วเขาค่อยเอาเรื่องพวกนี้มาคุยกับผม คนกลุ่มนี้เนี่ยครับบางทีเขาอาจจะมีข้อมูลในหัวอาจจะถูกบ้างผิดบ้าง สมบูรณ์แบบบ้าง ไม่สมบูรณ์แบบบ้าง ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร เพราะว่าเราสามารถคุยกับเขาได้โดยตรง และเขาก็จะไม่รู้สึก offend ได้ว่าเราเนี่ยไปแก้ความภาคภูมิใจอะไรของเขา เราสามารถบอกได้เลยครับว่าเนี่ยงานลักษณะนี้เนี่ยที่ผมทำอยู่นะ ถ้าเกิดว่าผมไปทำงานของคุณมีความท้าทายอะไรเกิดขึ้นบ้าง ความเสี่ยงมีอะไรบ้าง คุณรับได้ไหมมีวิธีแก้ไขอยู่นะ คุณโอเคไหม ถ้าเกิดว่าเขามึน เขาจะขอวางสาย หรือว่าเขาจะขอไปหาข้อมูลมาใหม่ แล้วก็กลับมาคุยกันใหม่ มันจะวนลูปอยู่อย่างนี้เนี่ยครับ วนหมุนหมุนติ้วติ้วไปจนกระทั่งทั้งสองฝ่ายไม่มีความสงสัยใดๆต่อกัน การทำงานเนี่ยบอกเลยว่าชิลสบายและ happy มากๆ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ของตัวเองอย่างแท้จริง เราแทบที่จะไม่ต้องมานั่งปรึกษาหรือว่าคุยอะไรกันเลยในสิ่งที่เคยคุยกันมาแล้ว แล้วที่สำคัญก็คือถ้าเราทำงานของเราออกมาดี เขาพร้อมที่จะกลับมาใช้งานเราใหม่เสมอ เขาพร้อมที่จะมาอุดหนุนเราใหม่เสมอ เพราะเขารู้ว่าเวลาที่เขาให้ข้อมูลอะไรมา เราสามารถที่จะท้วงติงหรือว่าเห็นด้วย หรือว่านำเสนออะไรที่ข้างเคียงกลับไปได้โดยที่เราไม่ต้องเตรียมตัวนั่นแปลว่าเรามีประสบการณ์และมีโน้ตฮาวมากพอ ลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยครับเวลาตัดสินใจที่จะซื้อสินค้าหรือว่าบริการ เขาแทบที่จะไม่ได้ดูข้อมูลอะไรทั้งนั้น เขาดูว่าเฮ้ยอันเนี้ยสวยเฮ้ยอันเนี้ยดูแล้วมันเหมือนจะเหมาะเฮ้ยอันเนี้ยมันตรงตามสิ่งที่เขาคิดอยู่จินตนาการอยู่ในหัวเขาสั่งซื้อหรือว่าเขาใช้บริการทันทีเลย ลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยครับผมบอกเลยว่าจ่ายเงินเยอะเป็นพิเศษ แต่จ่ายเงินเยอะเป็นพิเศษในที่นี้เนี่ยครับไม่ได้แปลว่าเราจะทำงานชิลนะครับลูกค้ากลุ่มนี้มีความคลุมเครือเรื่องของเนื้องานเยอะที่สุดแล้ว เพราะว่าการที่เขาจ่ายเงินมาเยอะเป็นพิเศษเนี่ย ลูกค้ากลุ่มนี้คาดหวังเอาไว้ว่า เราจะไปจัดการปัญหาหลังบ้านที่จะนำมาสู่ความเสี่ยงต่างๆในงานของเขาให้หมดสิ้นไปและส่งความสมบูรณ์แบบให้เขาให้ได้ นั่นหมายความว่าถ้าเราเนี่ยรับงานแล้วแล้วเราคิดว่าเฮ้ยลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยเงินดีเราก็จะแบบไม่ค่อยคุยกับเขานะเราจะเกรงใจเขาเราก็จะแบบพี่นอกพี่ชาวหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันหน้างานมีชิบหายกันมาเยอะแล้วครับตัวผมเองก็เคยชิบหายครับ คุยกันไม่ดีครับทำห้องคาราโอเกะห้องดูหนังปรากฏว่าเข้าไปไปเจอสิ่งที่แบบเราไม่ควรจะเจอเข้าแล้วเราทำงานไม่ได้เขาถามเรากลับมาด้วยความไม่พอใจเลยว่าก็เราคุยกันแล้วผมจ่ายเงินคุณไปแล้วคุณรับงานนี้แล้วคุณก็ไปทำให้เสร็จสิ ซึ่งอันนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องของอีโก้แต่มันเป็น mindset ของลูกค้ากลุ่มนี้จริงๆถ้าเกิดว่า คุณพร้อมที่จะรับงานกับลูกค้ากลุ่มนี้ คุณก็จำเป็นจะต้องทำอย่างไรก็ได้ให้ภาพข้างหน้าของคุณออกมาดูดีที่สุดข้างหลังเนี่ยมันจะเละขนาดไหนก็เรื่องของคุณเพราะว่าเขาไม่ได้สนใจเข้ามาดูเหมือนกับลูกค้ากลุ่มที่สาม หรือว่าอาจจะเป็นกลุ่มที่สองหรือว่าอาจจะเป็นกลุ่มที่หนึ่งผมเอาลูกค้าสี่หมวดหมู่เนี้ยอธิบายให้รุ่นน้องฟัง เขาก็ถามกลับมาว่า แล้วยังไงอะแบ่งแล้วแล้วมันจะยังไงอะเราจะทำงานง่ายขึ้นได้อย่างไรมันจะทำให้เราหาลูกค้าเพิ่มขึ้นได้อย่างไร มันง่ายมากเลยนะ เพราะว่าอย่างกรณีของผมเนี่ย ผมแบ่งออกมาเป็นสี่หมวดหมู่ละเป็นสี่กลุ่มละ ผมก็เริ่มที่จะดูครับว่าธุรกิจที่ผมทำอยู่ณปัจจุบันกลุ่มลูกค้าของผมไปตกอยู่ในหมวดหมู่สี่หมวดหมู่นี้อันไหนเยอะที่สุด ถ้าเกิดว่ามันเยอะที่สุดที่หมวดหมู่ไหนอย่างของผมเนี่ยหมวดหมู่แรกครับลูกค้าที่เป็น budget หรือว่า pricing conscious ก็คือเป็นลูกค้าที่เน้นความคุ้มค่าเป็นหลัก กลุ่มนี้เนี่ยครับหลายคนอาจจะบอกว่าอ๋อในเมื่อเขาเป็นกลุ่มที่เป็นฐานเยอะที่สุดของคุณคุณก็ต้องดูแลเขาดีที่สุดสิคำตอบคือไม่ใช่ครับ ลูกค้ากลุ่มนี้เวลาที่เขาติดต่อเข้ามาใช้บริการอะไรจากผม ผมจะให้บริการกับเขาไปตามเนื้อผ้าผมจะให้ข้อมูลเขาและเสนอราคาทุกอย่างไปตามเนื้อผ้าโดยที่เราไม่คาดหวังว่าเราจะได้งานจากเขา ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นก็เป็นเพราะว่าลูกค้ากลุ่มนี้เยอะไงครับ ถ้าเกิดว่าคุณติดต่อเราเข้ามาเราเสนอราคากลับไปเราทำงานให้คุณได้แต่ถ้าคุณไม่ไหวคุณขอต่อราคาแล้วเราก็ไม่ไหว ผมก็ไม่เป็นไรครับงั้นเราก็คุยกันใหม่งานหน้าก็ได้และผมก็รอโทรศัพท์หรือว่าอีเมลหรือว่า message inbox อันต่อไปที่จะเข้ามาในวันวันเดียวกัน ใช่ไหมครับเพราะว่าฐานลูกค้าเราเนี่ยแม่งเยอะ ดังนั้นเนี่ยมันไม่มีความจำเป็นใดๆที่เราจะต้องไปฉุดอยู่กับลูกค้าที่แบบเป็นฐานเยอะที่สุดเพราะว่าอย่างไรก็ตามเดี๋ยวก็จะมีรายใหม่เข้ามาเองผมไม่ได้บอกว่าทดแทนนะครับไม่ได้บอกว่าทดแทนเราแค่มองว่าถ้าเราทำงานร่วมกันได้ในครั้งนี้โอเคแต่ถ้าเกิดว่าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องมาเจ็บใจไม่ต้องเก็บมาคิดไม่ต้องมานั่งนึกว่าเอ้ยทำไมกูไม่คิดอย่างนี้กูถึงไม่ยอมผ่อนตามเขาไปวะอะไรอย่างนั้น และที่สำคัญครับสำหรับผมนะลูกค้าที่เป็นฐานเยอะที่สุดเนี่ย ผมจะไม่มีการทำรีเทนอะไรเลยผมจะไม่ส่งกระเช้าดอกไม้ผมจะไม่โทรศัพท์ไปชวนเขากินข้าวผมจะไม่ไปหาเขาที่ออฟฟิศไปสวัสดีปีใหม่ผมจะไม่ไปงานทำบุญบริษัทของเขา เพราะว่าลูกค้ากลุ่มนี้เยอะที่สุดไง แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมองลึกลงไปอีกเราจะเห็นจำนวนร้อยละของลูกค้ากลุ่มนี้เลยว่า เออเขากลับมาใช้บริการเราซ้ำกี่รายและถ้าเกิดว่ามันซ้ำอยู่ในจุดที่เราเนี่ยเห็นว่าเฮ้ยเขาเป็นลูกค้าประจำเราค่อยยกระดับการดูแลขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง อย่างของผมเนี่ยคือกลุ่มที่สองกลุ่มที่มีความคอมเพล็กซ์อะคือกลุ่มที่แบบมีความซับซ้อนทางอารมณ์และทัศนคติมากๆกลุ่มนี้เนี่ยครับสำหรับผมนะ ถ้าโทรศัพท์เข้ามาแล้วผมรู้สึกอย่างนั้น ผมจะบอกเลยว่าเออผมไม่ว่างครับคิวไม่ว่างครับอุปกรณ์ไม่ว่างครับอ้าวอ๋อวันนี้ไม่ว่างครับออกไปงานหมดเลยครับแล้วผมจะรีบวางสายหรือว่ารีบจบการสนทนาซะเพราะผมรู้ดีครับว่าถ้าเรายังต่อความยาวสาวความยืดส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผลเสียจบอยู่กับเราเราควรตัดการสนทนาให้สั้นที่สุดเพราะว่ามันปลอดภัยกับเราในระยะยาวที่สุดนั่นเอง ล่าสุดเนี่ยครับ มีลูกค้ารายหนึ่งโทรศัพท์เข้ามา เขาต้องการที่จะมาเช่าหูฟังไร้สายจากผมไป ทีนี้เนี่ยครับลูกค้ารายนี้เนี่ยคุยสุภาพมากครับ สวัสดี แล้วก็ใช้คำที่สุภาพมากๆ ตอนแรกเนี่ยผมก็เฮ้ยเออดีว่ะ first impression ดีมาก เราก็คุยสุภาพโคตรๆเป็นพิเศษกับเขาเช่นเดียวกัน เขาบอกว่าเขาต้องการเช่าหูฟังไร้สายไปใช้ในงานนิทรรศการแห่งหนึ่ง ที่มีข้อแม้ว่า เวลาที่เราเนี่ยเดินผ่านจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง มันจะต้องเปลี่ยนเสียงหรือว่าเปลี่ยนช่องสัญญาณโดยอัตโนมัติ แน่นอนนะครับว่างานนิทรรศการเหล่านี้เนี่ย solution ที่เหมาะสมจริงๆ มันไม่ใช่หูฟังไร้สาย แต่มันควรจะเป็นมัลติมีเดียเซิร์ฟเวอร์ที่อาจจะเป็น คิว อาร์ ให้ลูกค้าหรือว่าให้คนที่เข้าไปดูนิทรรศการเนี่ยเขาสแกนใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นไฟล์เสียงเป็นคลิปวิดีโอขึ้นในมือถือแทน ไอ้อย่างเงี้ยมันจะ make sense กว่าเยอะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นไร้สายเนี่ย มันไม่ได้มีไกด์อยู่ตลอดเวลาไง ทุกอย่างเนี่ยมันก็เล่นไปกลับเล่นไปกลับเป็นไฟล์อยู่แล้ว แล้วเราจะใช้ไร้สายเพื่ออะไรกัน พอผมตอบกลับไปครับว่าเออผมไม่มีครับ แล้วกำลังจะพูดต่อว่าแต่ว่ามันมีวิธีอื่นนะ แล้วเราก็ให้บริการอยู่พวก media server ปรากฏว่าเขารีบตัดบทเลยครับ ไม่มีนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ก็คือวางปั๊บเลย เมื่อเขารู้แล้วว่าเราไม่มี เราก็ไม่มีประโยชน์สำหรับเขา แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าลูกค้ารายนี้อยู่ในหมวดหมู่นี้ ในกรณีที่ผมแบบใช้สี่หมวดหมู่นะ แล้วเราเนี่ยยังรู้สึกผิดนิดๆอยู่ว่าเออทำไมฉันไม่พูดแบบนี้ออกไปแต่แรกวะเขาวางหูใส่แล้วเนี่ยเนี่ยเสียโอกาสไปเลยนู่นนี่นั่นเนี่ยผมบอกเลยครับว่าคุณน่ะยังใจแข็งไม่พอ แล้วก็ในเวลาเดียวกันเนี่ยให้คุณตระหนักเอาไว้เลยว่าคุณเนี่ยโชคดีแล้วที่คุณไม่จำเป็นจะต้องไปทำมาค้าขายกับเขาอีก แน่นอนล่ะครับว่าลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยกลุ่มที่มีความซับซ้อนทั้งหลายแหล่เนี่ย เขาอาจจะเป็นคนในองค์กรเป็นตัวแทนองค์กรเป็นจัดซื้อแล้วก็คนอื่นเนี่ยอาจจะไม่ได้มีนิสัยอะไรอย่างนี้ก็ได้แต่เชื่อเถอะครับว่าเวลาที่เราเนี่ยนำส่งสินค้าหรือบริการ ไม่ว่าอะไรก็ตามแต่มันมี chain of command อยู่ chain of command ในที่นี้ก็คือว่าใครติดต่อมาเราก็ต้องตามเขาเสมอแม้ว่าคนที่อาจจะทำเรื่องเช่าเรื่องซื้อเรื่องอะไรก็ตามเป็นอีกคนนึงแล้วคนนี้เป็นจัดซื้อท้ายที่สุดเราก็ต้องติดต่อทุกอย่างผ่านจัดซื้อขึ้นไปตามโครงสร้างบังคับบัญชาดั้งเดิมอยู่ดี เราหนีจากเขาไปไม่ได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าในอนาคตในกรณีลูกค้าองค์กรลูกค้าหน่วยงานลูกค้าเอกชนอะไรอย่างนี้นะฮะถ้าเป็นคนใหม่ติดต่อเข้ามา แล้วเราคุยกันแล้วเรารู้สึกโอเค เราก็ทำงานกับเขาได้ครับไม่ได้หมายความว่าเราเจอคนที่เป็นตัวแทนขององค์กรลูกค้าแค่คนเดียวแล้วเราจะแบล็คลิสต์เขาเลยไม่ใช่อย่างนั้นมันไม่ make sense นะครับ ผมเนี่ยอยากได้ลูกค้าที่เป็นตลาด sophisticate อยากได้ลูกค้าที่เป็นตลาดซึ่งเขาทำการบ้านมาดี เขาหาข้อมูลมาดี เขารู้ว่าเขาต้องการจะใช้อะไร เขา frank และแฟร์เขาพร้อมฟังความคิดเห็นของเรา เราคุยกับเขาตกลงทุกอย่างอย่างเรียบร้อย ปราศจากข้อสงสัยก่อนเริ่มงาน แล้วเราทำงานส่งมอบงานอย่างดีเยี่ยม แล้วเราก็เก็บเงินตรงเวลาครบจำนวน ผมอยากได้ลูกค้ากลุ่มนี้ที่สุดแล้วครับ และถ้าเกิดว่าผมไปเจอที่ไหน กูเนี่ยแทบถวายหัวเลยครับ ผมจะวิ่งเข้าหาเลย ส่งนามบัตร สแกน คิว อาร์ ให้ material ต่างๆ ทำความรู้จักอย่างดี ซึ่งแน่นอนแล้วว่าเทคนิคเนี่ยก็ตัวใครตัวมันนะครับ และที่สำคัญครับ ลูกค้ากลุ่มนี้ ถ้าเกิดว่าเขากลับมาใช้งานผมซ้ำในรอบ หนึ่ง ปี เอาอย่างนี้เลยครับ ครึ่งปี ขอแค่นี้เลย ครึ่งปี สอง ไตรมาสเนี่ย แค่กลับมาใช้ซ้ำแค่หนึ่งครั้ง ผมจะส่งกระเช้า ส่งสคส แล้วก็อาจจะไปงานสำคัญของบริษัทเขาเช่นงานทำบุญบริษัทประจำปีอะไรอย่างนี้ ผมจะพยายามเข้าหาอย่างเต็มที่ เพื่อรีเทนลูกค้ากลุ่มนี้เอาไว้ เพราะเขาเป็นกลุ่มที่ผมอยากได้ที่สุดนั่นเอง และถ้าเกิดว่ามันนำมาสู่การที่ลูกค้ากลุ่มนี้ของผมเนี่ยกลายเป็นฐานลูกค้าที่ใหญ่ที่สุดละ คราวนี้เนี่ยเราจะทำธุรกิจได้อย่างยั่งยืนอย่างแท้จริง เพราะว่าลูกค้าในกลุ่มที่เราอยากได้ นั่นแปลว่าเราเนี่ยสามารถจะทำงานกับเขาได้อย่างสบายใจ และส่งมอบคุณภาพงานได้อย่างดีเยี่ยม ส่งมอบสินค้าที่ดีที่สุดให้ได้ นั่นหมายความว่ายิ่งทำงานเข้ากับกลุ่มที่เราอยากได้ เราก็จะเติบโตได้เร็วมากขึ้น กลุ่มนี้เนี่ยครับสำหรับผมนะในกรณีที่ผมจัดหมวดหมู่เนี่ยเป็นกลุ่มที่จ่ายหนักแต่ไม่ได้แคร์เรื่องหลังบ้าน จ่ายหนัก จ่ายเยอะ คุณไปทำให้ได้ก็แล้วกัน กลุ่มนี้เนี่ยผมจะไม่ retain ผมจะไม่ส่งสคส ผมจะไม่ไปเยี่ยมที่ไหน เข้ามาแล้วทำงานให้ดีที่สุด เตรียมตัวให้ดี และถ้าเกิดว่าคุณทำถูกใจเขาจริงๆ คุณไม่จำเป็นจะต้องส่งกระเช้า ไม่ต้องไปเยี่ยมบ้าน ไม่ต้องไปงานทำบุญบริษัทอะไรเลย เดี๋ยวเขาก็จะแนะนำต่อหรือกลับมาใช้บริการเราซ้ำอยู่ดีนั่นเองครับ ไม่ว่ามันจะบ่อยขนาดไหนก็ตาม เพราะว่าผมเองเนี่ยมีลูกค้าที่อยู่กลุ่มนี้ไม่ถึง ยี่สิบ ราย แล้วก็ ยี่สิบ รายเนี่ยบางรายอยู่กันมาตั้งแต่สมัยที่ผมเปิด ที ที เอ Sound and Consultant ใหม่ๆ เขาอยู่กับผมมาจนถึงปัจจุบันนี้ แต่ละฝ่ายต่างก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วก็แต่ละฝ่ายก็ยังกลับมาใช้บริการกันเรื่อยๆนั่นเอง ผมก็ใช้บริการเขา เขาก็ใช้บริการผม ผมซื้อสินค้าบางอย่างจากเขามาใช้ เขาก็ใช้บริการผมต่อ เป็นเรื่องที่ดีครับ คุณจะเห็นเลยครับว่าตอนที่ผมคุยเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยกรณีของผมมีสี่หมวดหมู่ สี่หมวดหมู่เนี่ยผมจะให้ความสำคัญไม่เหมือนกัน ความสำคัญไม่เหมือนกันนำมาซึ่งอะไรรู้ไหมครับทรัพยากรครับทรัพยากรทางเงินทรัพยากรในเรื่องของคนทรัพยากรในเรื่องของอารมณ์จิตใจทรัพยากรคือความเหนื่อยทางกายอะไรอย่างนี้เราจะให้ความสำคัญ allocate ลงไปแตกต่างกัน และถ้าเกิดว่า เราทำอย่างเหมาะสมจริงๆซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะต้องไปปรับเอาเองนะครับในมุมมองของเจ้าของธุรกิจต้องไปปรับใช้เอาเองจนกระทั่งมันลงตัวเป็นสูตรของตัวเอง คราวนั้นแหละครับคุณจะรู้ทันทีเลยว่าลูกค้าของคุณเนี่ยแม้ว่าจะเจาะจงจาก demographic ต่างๆอาอาชีพอะไรเป็นลูกค้าระดับไหนนู่นนี่นั่น เรา จะเติบโตไปได้อย่างไร อย่างของผมเนี่ยครับ ผมจะไม่ชอบเลยตลาดที่แบบ luxury ผมเจอของแบรนด์เนมเข้าไปผมจะไม่แตะเลยผมมองว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการผมไม่ได้ต้องการสิ่งที่มาแสดงสถานะอะไรอย่างนั้นดังนั้นสำหรับผมเนี่ยครับลูกค้าในหมวดหมู่สุดท้ายหมวดหมู่ที่สี่เนี่ยกลุ่มที่เป็นโบนัสทั้งหลายเนี่ยผมไม่แตะเลย แต่ถ้าหาเจอก็ดีครับเป็นโบนัสไง แต่ตัวผมเองเนี่ยไม่ใช่คนที่ต่อราคาของชิบหายไวป่วง ผมเป็นคนที่ต่อราคาต่อครั้งแรกเนี่ยผมจะต่อหนักมาก แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยผมจะรอให้อีกฝั่งนึงเนี่ยเขา counter offer กลับมาแล้วเราก็คุยกันอยู่ในจุดที่มีเหตุมีผลมากพอ ผมรู้อยู่แล้วว่าผมต้องการอะไรแต่บางครั้งเนี่ยผมก็เข้าใจดีว่าตัวผมเนี่ยไม่ได้เก่งในทุกสิ่งทุกอย่างในทุกสายงาน ดังนั้นเวลาที่ผมคุยกับคู่ค้าที่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในสายงานนั้นผมก็พร้อมที่จะฟังตลอดเวลา ผมเป็นคนยิบย่อยมากครับผมจะถามจนกระทั่งที่ว่าต่างฝ่ายต่างหงุดหงิดกันไปข้างหนึ่ง แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยถ้าได้กลับมาทำงานร่วมกัน มันจะเป็นการทำงานที่โฟลว์มากๆและชิลมากๆอย่างล่าสุดเนี่ยครับผมไปถามราคาซ่อมพื้นปาเก้มา <laughs> ผมไปหาข้อมูลมาเลยครับว่าซ่อมพื้นปาเก้เนี่ยดูใน YouTube มาเลยนะ <laughs> เขาใช้เครื่องมืออะไรบ้างมันต้องขัดก่อนใช่ไหมต้องงัดดูเชื้อราใช่ไหมแล้วก็ไม้ปาเก้เนี่ยมีไซส์ไหนบ้างเป็นไม้อะไรบ้างนู่นนี่นั่น ผมก็เอาเรื่องนี้ไปคุยกับบริษัทที่เขาทำซ่อมปาเก้ซ่อมพื้นไม้นั่นแหละ แล้วผมก็บอกเลยว่าผมต้องการให้คุณเนี่ยเปิดขึ้นมาดูหน่อยนะสุ่มเปิดก็ได้ดูว่ามันมีราอยู่ข้างล่างไหมเพราะว่าไอสถานที่ที่มันจะต้องซ่อมเนี่ยมันค่อนข้างเก่าแล้วก็พื้นปาเก้ก็หลายสิบปีแล้วอะไรอย่างนี้ผมต้องการนู่นต้องการนี่ต้องการนั่นคุณเสนอราคามาครับแล้วผมก็เทียบและผมก็ตกลงว่าจะเอาเจ้าใดเจ้าหนึ่งซึ่งไอ้เรื่องปาเก้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันไม่ได้มีอะไรสลักสำคัญไปกว่าคุณจำเป็นจะต้องทำให้ตัวของคุณไปอยู่ในหมวดหมู่แบบเดียวกับหมวดหมู่ลูกค้าที่คุณอยากได้ที่จะมาอุดหนุนบริษัทหรือว่าธุรกิจของคุณมากที่สุด เพราะว่าถ้าคุณทำแบบนั้นได้ พลังที่ออกจากตัวของคุณ กิริยาท่าทางทัศนคติการตัดสินใจ การใช้อารมณ์ บุคลิกภาพ body language ต่างๆ เวลาที่คุณกำลังหาลูกค้ากลุ่มนั้นๆ เขาจะสัมผัสได้ทันทีว่าคุณเป็นคนที่มีเคมีหรือว่าความถี่ตรงกับเขา wavelength ตรงกันแบบนี้คุยง่าย หรือภาษาหมาๆก็คือศีลเสมอกัน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากและผมเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง ดังนั้นครับในวิดีโอบล็อกตอนนี้เนี่ยผมบอกเลยว่า คนเราเนี่ยมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าเราจะต้อง treat คนทุกคนในฐานเดียวกันตลอดเวลา ตายครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของเราเนี่ยน่าจะเต็มไปด้วยเรื่องของคนอื่น ถ้าเรามีแผนอยู่แล้ว มันจะไม่ใช่เรื่องที่ยุ่งยากเลย และเชื่อเถอะครับว่ามันจะทำให้ทั้งสุขภาพกาย สุขภาพจิตของเรา มันผ่อนลงสบายลง และทำให้ชีวิตการทำงานของเราในแต่ละวันเนี่ย มันชิลมากขึ้น happy มากขึ้น ไอ้วิธีที่ผมพูดข้างต้นเนี่ยครับ มันใช้สำหรับบริหารคนที่เข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณในระดับส่วนตัวได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ และถ้าเกิดว่าใครฟังมาจนถึงตอนนี้แล้วยังคิดว่า ผมเนี่ยเป็นคนที่แบ่งแยกคน มองคนไม่เท่ากัน มองว่าทุกคนเนี่ยจะต้องอยู่ใต้ผมอะไรอย่างนี้ ผมบอกเลยครับว่าคุณก็คิดอย่างนั้นไปเถอะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งคิดอย่างนั้นไปเถอะครับ หรือถ้าเกิดคุณมองว่าเฮ้ยมันไม่ใช่สีทีเดียวแต่ยังคลุมเครืออยู่ กลับมาดูใหม่ ดูตอนขับรถคุณก็อาจจะหลับนะครับ ก็อาจจะชนได้ก็อย่าเลย ก็ดูตอนที่คุณรู้สึกสบายใจก็แล้วกัน